สวัสดีครับเดี๋ยวต้อนรับเข้าสู่รายการ Buffbridge อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีปืน Next Generation อีกตัวหนึ่งจากทาง TOKYO Marui มารีวิวนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว สี่หนึ่งหก Delta นะครับผมซึ่ง มีทั้งหมด สอง สีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูพรีวิวกันเลยครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับกับ พรีวิว นะครับก็อย่างที่เห็นว่าจะมี สอง สีนะครับซึ่งที่วางอยู่ข้างหลังผมนี่จะเป็นตัวสีดำนะครับก็ตัวสีดำก็จะเป็นโลโก้แบบนี้นะครับมี Delta แล้วก็มีคำว่า Black นะครับผมแล้วก็ HK สี่หนึ่งหก Delta Custom Black นะครับแล้วก็มีโลโก้ TOKYO Marui อยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะนี่คือกล่องสีดำนะครับผมจะประมาณนี้เลยนะครับก็ ของสีดำนะครับเมื่อเปิดฝากล่องมาแล้วเนี่ยเมื่อเปิดฝากล่องมาแล้วนะครับก็จะเจอกับเจ้าตัวปืนนะครับ สี่หนึ่งหก Next Gen ตัว Delta นะครับผมรางแบบ Delta แล้วก็จะมีราง มาให้ติดมีอยู่ ตัวสั้น สอง ชิ้น แล้วก็ตัวยาว หนึ่ง ชิ้นนะครับผมก็แล้วก็จะมีแมกกาซีนนะครับแต่พอดีว่าแมกกาซีนเนี่ยมันไม่ได้ยึดอยู่แบบปืนแล้วก็ตัวรางนะครับผมก็เลยถือแบบนี้ไม่ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสีดำนะครับผมสำหรับตัวสีทรายนะครับกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะดูมีลายมีลูกเล่นกว่าของตัวสีดำนิดหน่อยนะครับ Delta HK สี่หนึ่งหก TOKYO Marui เหมือนเดิมนะครับผมก็ ก็เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัว สี่หนึ่งหก สีทรายนะครับผมก็จะได้ตัวปืนนะครับแล้วก็ได้ชุดรางมานะครับผมแล้วก็แมกกาซีน ซึ่งซึ่งตัวสองตัวนี้ ก็ต่างกันแค่สีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดอื่นๆกันต่อเลยครับผม ก็โอเคครับ ก็มาดูกับตัวปืนกันเลยนะครับ ตัวปืนนะครับก็จะเป็นรางแบบนี้นะครับผมรางเดลต้านะครับ ตัวนี้ก็จะมี marking นิดหน่อยนะครับผม handguard อะไรก็ว่าไป ตัวนี้จะเป็นตัวจุดสำหรับ คิว ดี Sling นะครับผมข้างหน้าจะมีทั้งสองข้างนะครับทั้งซ้ายและก็ขวานะครับผม ก็ด้านนี้ก็จะมี marking นะครับ HK HK สี่หนึ่งหก D นะครับผมแล้วก็จะมี serial number ปืนนะครับผมตรงนี้ก็โลโก้ของโรงงานอะไรโรงงานแล้วก็ batch นะครับจริงๆ ตรงนี้ตามของจริงคือจะเป็นโลอ่าเป็นพวกโลโก้ที่จะบ่งบอกของ batch ที่ผลิตอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมี marking safe semi auto นะครับผมแล้วก็จะมี mark marking ร่องลึกเล็ก ๆ ตัวนี้นะครับว่า TOKYO Marui นะครับผม bolt ก็จะมีอ่า marking HK อยู่นะครับข้างหน้าหมอกแม็กนะครับก็จะมี marking เหมือนกันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับที่เด่นกว่า TOKYO Marui อาร์ เอ็ม โฟร์ NGRS ก็คือตัวนี้นะครับจะมีปรับโหมดอยู่ทั้ง สอง ด้านนะครับปรับโหมดทั้ง สอง ด้านเห็นไหมฮะสามารถปรับโหมดได้ทั้งใช้มือ มือขวาเป็นมือหลักนะครับ dominant hand เป็นขวานะครับผมก็สามารถใช้มือขวาปรับได้นะครับผมหรือมือซ้ายเป็น dominant hand นะครับก็ สามารถที่จะใช้ได้แต่ผม ไม่ค่อยถนัดมือซ้ายนะครับ ก็จะ ดูแปลกๆหน่อยนะฮะนี่นะครับผม นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ การปรับโหมดของเขาก็จะมีทั้งสองข้างแต่ปลดโบลก็ยังเป็นแบบ สี่หนึ่งหกอ่าทั่วไปนะครับก็คือมีเพียงแค่ ด้านซ้ายด้านเดียวนะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังก็จะมาให้เป็นแบบแขกนะครับ แต่อันนี้เขาจะติดตามสไตล์ เดลต้านะครับก็คือเอาศูนย์หน้ากับหลังนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ สี่หนึ่งหก Delta คืออะไรนะครับ สี่หนึ่งหก Delta นะครับก็คือ สี่หนึ่งหก ที่ทางหน่วย Delta ได้ใช้นะครับแล้วก็มีรูปหลุดออกมา หลังจากนั้นไม่นานทาง TOKYO Marui ก็ได้ทำสี่หนึ่งหก Delta ออกมาตามกระแสนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับส่วนอพอเขาเป็นปรับโหมดสองด้านแล้วนะครับ ก็ผมจะพูดถึงข้อเสียอย่างหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะเซ็งเลยก็คือว่าตัวนี้นะครับไม่สามารถที่จะใช้ grip ร่วมกับไฟฟ้าตัวอื่นได้ไม่เหมือน TOKYO Marui Next Gen เอ็ม โฟร์ ทั่วไปนะครับตัวนี้จะสามารถใช้แต่ grip ของมันเองนะครับเพราะว่าเขาจะมีเฟืองนะครับสำหรับปรับโหมดให้มันปรับได้ทั้งสองข้างนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่จะไปแต่ง grip ก็เศร้าไปนิดหนึ่งนะครับผมมาดูตัวสีทรายกันบ้างครับก็ไม่ต่างกันมากนะครับผมก็รางแบบนี้นะครับมี คิว ดี ทั้งสองด้านเหมือนเดิมนะครับผม นี่ รางก็มี marking เหมือนเหมือนกันเลยนะครับศูนย์แขกเหมือนกัน เค เอ ซี นะครับผม นี่ก็ marking ของ upper แล้วก็ receiver นะครับผม เหมือนเหมือนกันเลยนะครับอีกข้างหนึ่ง แต่ตัวนี้แผ่นฝาคัดปลอกจะเป็นพลาสติกสีทรายนะครับก็สวยงามดีนะครับผมปรับโหมดสองด้านเหมือนกันนะครับกลิบก็เป็นเหมือนกันเลยแค่คนละสีนะครับแล้วก็เหมือนกันครับไม่สามารถใช้กับไฟฟ้าทั่วไปได้นะครับไม่เหมือนตัว Next Gen เอ็ม โฟร์ นะครับ Marking ตรงข้างหน้าบอกแม็กก็มีนะครับผม ตรง Picatinny ก็มีหมายเลขบอกเหมือนกันนะครับไม่ต่างกัน ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ Next Gen นะครับอย่างที่บอกว่า เขาต้องใช้แบตของตัวเองนะครับก็นี่ก็คือลักษณะของแบต TOKYO Marui Next Gen นะครับก็เดี๋ยวลงผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับก็วิธีการใส่แบตของเจ้าตัวนี้นะครับก็บีบ ปุ๊บท้ายเปิดออกมานะครับดึงตัวนี้ออกมา นำแบตนะครับเสียบเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นแล้วก็นำมาเสียบ ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมสำหรับการใช้งาน ก็ตอนนี้ยังไม่มีแมกกาซีนนะครับทำให้เมื่อเราทำการยิงแล้วไม่ไม่ล็อกนะครับผมก็ เห็นไหมฮะ ก็ มี recoil นะครับ แผ่นคัดปอกก็จะขยับนะครับผม นี่นะครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวธรรมดาเลยที่ยังไม่ได้แต่งอะไรนะครับผมก็สำหรับผู้ที่เล่น Next Gen จริงจริงจังแล้วก็จะนำลงสนามผมก็จะแนะนำให้ลงบอร์ดไททันนะครับซึ่งบอร์ดไททันก็ไม่สามารถใช้กับ วี สอง ทั่วไปได้นะครับจะต้องใช้บอร์ดของเขาเองนะครับก็คือ NGRS วี สอง นะครับผมคือตัวนี้พอหลังจากลงบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำการแนะนำให้เปลี่ยนสปริงให้ความแรงถึง สามร้อยห้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมเท่านี้ก็ปืนเดิมก็อยู่ได้ยาวแล้วนะครับขอแค่มีเกจแล้วก็เปลี่ยนสปริงก็เท่านี้ก็อยู่ได้ยาวๆแล้วครับผมก็หลายคนคงมีคำถามนะครับว่าทำไมถึงต้องลงลงบอร์ดอ่าเกจไททันใน TOKYO Marui Next Gen นะครับก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปวิดีโออธิบายเร็วๆนี้นะครับผมก็อย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับก็อย่างที่แจ้งเมื่อกี้นะครับว่าสีดำนี้คือไม่ได้แต่งนะครับต้องใช้แบตเตอรี่เดิมของทาง TOKYO Marui นะครับผมก็แต่ตัวสีทรายที่ผมได้ทำการโชว์เมื่อกี้จะเป็นตัวที่ลงบอร์ดไททันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตัวนี้เป็นตัวของลูกค้านะครับลูกค้าให้ทำการเปลี่ยนบอร์ดไททันแล้วก็ทำการเปลี่ยนสปริงให้ความแรงถึง สามร้อยห้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับผม ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้วิธีการใส่แบตก็เปิดปุ๊บปุ๊บ ก็บีบเหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำใหม่ให้ดูนะครับบีบปุ๊บเปิดดึงจุกปิดตัวนี้ออกนะครับผมหลังจากนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้เปลี่ยนลงบอร์ดแล้วนะครับก็จะทำให้เราสามารถใส่ปลั๊กดีนแล้วก็ ใช้แบต LiPo เจ็ดจุดสี่ ได้เลยครับผม ก็นำแบต LiPo นะครับ ปึ๊บอ่ะตั้งให้เห็นนะครับเอาแบตเสียบไปทั้งสองข้าง ตัวนี้จะ พูดตรงๆก็จะเก็บแบตยากจะหาพันท้ายยากกว่าไฟฟ้าทั่วไปนิดนึงตรงที่ว่าตัวนี้นะครับจะมีจะมีแกน recoil อยู่ใน buffer นะครับทำให้เราไม่สามารถเก็บแบตเตอรี่ไว้ใน buffer ได้เพราะฉะนั้นก็จะมีทางเลือกในการเลือกสต็อกค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับแต่หลายๆท่านก็จะมีการใช้เป็น Type ซี ที อาร์ นะครับแล้วก็มีตัวปิดขยายไว้เดี๋ยวผมทำคลิปวิดีโอแยกให้อีกทีนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะมีวิธีการจัดสายค่อนข้างยากนะครับก็วิธีที่ผมแนะนำก็คือหา จุดที่ตัวเองชอบนะครับที่ยืดไปแล้วได้นะครับหลังจากนั้นก็ทำการจัดจัดสายดูครับว่าเราสามารถที่จะยัดอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่าสายเนี่ยมันจะต้องโดนยัดอยู่แล้วนี่นะครับ พอหลังจากยัดได้แล้วเนี่ยเราก็ทำการกดปิดเหมือนเดิมนะครับก็จะจะเห็นสายอะไรนี้นิดหน่อยนะครับผมก็ประมาณนี้ พอตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนสปริงแล้ว ลงเกจไททันแล้วก็สบายแล้วนะครับเล่นได้ยาวๆเลย ก็จะเห็นได้ว่า cycle ตัวนี้จะเร็วกว่านิดนึงนะครับเนื่องจากว่าไกเนี่ยไม่ได้ใช้ระบบแบบ Contact ธรรมดาแล้วนะครับคือเกจไททันเขาจะเป็นระบบอาใช้เขาเรียกว่า Light Sensor นะครับหรือเซนเซอร์แสงนะครับก็จะทำให้การตอบสนองของ กับการลั่นไกจะค่อนข้าง smooth แล้วก็รวดเร็วกว่าเดิมนะครับทันใจกว่าเดิม ประมาณนี้ นะครับผม นี่ก็คือเจ้าตัว สี่หก Delta นะครับ Next Gen ตัวนี้ก็จะเหมือน Next Gen ทั่วไปนะครับก็คืออันนี้คือตัวลงบอร์ดแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมมา ทำให้ดูนะครับก็นี่เดี๋ยวผมจะอัดกระสุนไปประมาณ สิบห้า นัดนะครับผมแล้วก็จะยิงนะครับ โอเคนะครับผม ยิงให้ดู กด safe นะครับ นี่นะครับ ลูกหมดก็ ปืนจะตัดการทำงานเหมือน Next Gen เอ็ม โฟร์ นะครับ ลั่นต่อไม่ได้นะครับผมผมไม่ได้เข้า safe อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแบตยังไม่ได้ถอดนะครับแต่จะเห็นได้ว่าตัวค้างโบเขาจะ เด้งออกมานะครับก็ต้องทำการกดปลดโบก่อนนะครับถึงจะสามารถยิงได้ต่อนะครับแต่อันนี้ผมเอามือกดไว้นะครับเลยยิงได้ต่อแต่ถ้าผมไม่กดไว้นะครับ มันก็จะยิงได้นัดเดียวแล้วก็จะเด้งนะครับแล้วก็เมื่อลูกหมดแล้วนะครับเราถอดแม็ก เราก็จะยังยิงไม่ได้นะครับ จนกว่าเราจะทำการ กดปลดโบทิปนะครับถึงจะสามารถยิงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็คือเป็นตัวที่ลงบอร์ดแล้วนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะลองกับตัวที่ยังไม่ได้ลงบอร์ดนะครับผม ก็คือตัวสีดำนะครับก็ ใส่ magazine นะครับปุ๊บ ปลด safe นะครับแล้วก็ยิงเหมือนเดิมนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับก็ bolt catch เหมือนกันนะครับนี่นะครับยิงไม่ได้แล้ว safe ไม่ได้เข้านะครับผม นี่ เห็นไหมฮะ ปลดแม็ก ก็ยังยิงไม่ได้เหมือนกันนะครับจนกว่า จะทำการกดปลด bolt tip นะครับอ่ะผมยังไม่กดให้ดูนะครับ นี่มันยังเด้งอยู่นะครับ ถ้ากดปุ๊บ เห็นไหมฮะจะยิงได้เลย ก็คือง่ายๆนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะเล่นเจ้าตัวนี้ก็ผมแนะนำจริงๆนะครับสำหรับคนที่ลงสนามแล้วก็อยากได้ feeling ของ recoil หน่อย แต่แนะนำเลยครับว่า ปืนโรงงานไม่มันเท่าเราเอามาลงเกจแล้วก็ทำการเปลี่ยนสปริงเพื่อเพิ่มความแรงนะครับผมเนื่องด้วยว่าหากเปลี่ยน สปริงเพิ่มความแรงแล้วเนี่ย คือสปริงเขาก็จะเป็นตัวดันแกน recoil ด้วยนะครับเมื่อทำให้เมื่อเราเปลี่ยนสปริงจากความแรงเดิมๆแล้วเนี่ย ให้เป็นสามร้อยห้าสิบก็จะเหมือนเป็นการเพิ่ม recoil ไปในตัวด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูผลการวัด เอฟ พี เอส ของเจ้าตัว อาร์ สี่หนึ่งหก Delta สีดำนี่เลยนะครับนี่ก็คือเดิมๆจากโรงงานนะครับใช้แบต เอ็น ไอ เอ็ม เอช ของ TOKYO Marui เดิมทุกอย่างนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูผลการทดสอบ เอฟ พี เอส กันครับผม ลูกจุดสองศูนย์กรัม Crown บี บี นะครับผมแบตเดิม TOKYO Marui นะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับผล เอ พี เอส เดิมนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าความแรงปืนเดิมๆมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยเก้าสิบกว่าๆนะครับผมก็จะ ปัดให้เลยละกันว่าสามร้อยถ้วนนะครับสำหรับความแรงนั้นซึ่งก็คือเขาอยู่ในกฎหมายของประเทศญี่ปุ่นนะครับทำให้ความแรงได้ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ ผมก็แนะนำแค่ว่าเปลี่ยนแค่สปริงแล้วก็ลงเกียร์ไททันก็โอเคแล้วเนื่องด้วยว่าตัวนี้เนี่ย เดิมๆแล้วนะครับแกะกล่องมาแล้วเนี่ยระยะสามสิบเมตรสี่สิบเมตรสามารถยิงได้สบายนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นเลยที่เราจะต้องอาอัพความแรงของมันให้เกินกว่านี้เพราะว่าหากเราทำความแรงให้เกินสามร้อยห้าสิบนะครับเราจะต้องเปลี่ยนหลายอย่างเช่นตัวหัวสูบ cylinder นะครับผมตัว nozzle ตัวเฟืองอะไรแบบนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนเยอะนะครับแต่ซ้ำเอาแค่ความแรงสามร้อยห้าสิบนะครับเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะเลยเราแค่ลงเกจไททันแล้วก็ลงสปริงเราก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับแล้วผมก็จะย้ำรอบที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือรอบที่ล้านก็ไม่ทราบได้นะครับว่าก็ TOKYO Marui นะครับ Next Gen เขาจะออกมาเป็น body โลหะทุกตัวนะครับทุกตัวคือต้องพูดก่อนเลยว่า TOKYO Marui นะครับไม่ได้ผลิตปืนไฟฟ้า พลาสติกมาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับผมเป็น สิบ ปีแล้ว ยกเว้น พี ไนน์ตี้เลนนะครับก็ตัว next gen จะเป็น body โลหะหมดนะครับ ตัวนี้ก็ upper โลหะนะครับผมอะไรโลหะได้ก็โลหะนะครับ upper โลหะรางก็โลหะ ท่อนอกโลหะ โลหะ โลหะ โลหะนะครับ buffer ก็โลหะ แต่สต็อกก็พลาสติก เพราะของจริงก็พลาสติก grip ก็พลาสติก เพราะว่าของจริงก็พลาสติกนะครับ คืออะไรที่โลหะได้เขาก็โลหะหมดแล้วนะครับ นี่คือ TOKYO Marui ยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งเป็นทั้งสองสีนะครับ สีดำก็โลหะ สีทรายก็โลหะนะครับ รางก็โลหะ upper receiver ก็โลหะนะครับผม ท่อนอกก็โลหะ flash hider ก็โลหะนะครับ แต่ grip ก็ยังเป็นพลาสติกเหมือนของจริง แล้วก็สต็อกก็เป็นพลาสติกเหมือนของจริงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ TOKYO Marui Next Gen ก็อยากให้หลายคนปรับความคิดนะครับว่าว่าปืน TOKYO Marui เป็นปืนพลาสติกนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ออกพลาสติกตัวใหม่มาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ หลังๆ TOKYO Marui เขาก็ออกแต่มาเป็น next gen หมดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อร้าน Buffbridge Custom ได้นะครับผมก็ราคานะครับผมจะแปะลิงก์เข้าไปดูสินค้าให้ไว้ด้านใต้ description นะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปเช็คราคากันดูนะครับ ก็ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าตัว HK สี่หนึ่งหก Delta นะครับจะไม่เหมือนตัว HK สี่หนึ่งหก ดี ทั่วไปนะครับ อย่างหนึ่งก็คือว่าทาง magazine ที่เขาแถมมานะครับจะเป็นตัว magazine ที่เป็น marking Colt นะครับผม marking เป็นตาม้านะครับ Colt เอ อาร์ สิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่ง สี่หนึ่งหก ปกติแล้วเนี่ยแม็กเขาจะเป็นแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมกดให้ดูแม็กเขาจะโค้งกว่านะครับผมอย่างที่เห็นนะจะโค้งกว่านิดนึงนะครับผมแล้วก็ตรง magazine เขาก็จะมี marking คำว่า ห้าจุดห้าหกคูณจุดสี่ห้าอยู่นะครับไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านี่นี่นะครับเล็กๆเงาๆนี่นะฮะนี่คือแม็กของ สี่หนึ่งหก นะครับซึ่งทาง Delta เขาไม่ได้ใช้แบบแม็กของ สี่หนึ่งหก เขาใช้แบบ เอ็ม โฟร์ STANAG นะครับก็ทำให้ TOKYO Marui ที่แถมมาก็เลยจะเป็นตัว STANAG แทนนะครับก็มีเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้กับเจ้าตัว HK สี่หนึ่งหก Delta Next Generation Recoil Shock นะครับผมตัวนี้ก็บอดี้โลหะนะครับย้ำรอบที่ร้านนะครับก็วันนี้ผม Buffbridge Custom นะครับก็ขอลากันไปก่อนนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ครับในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ